สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดลูกค้าโกรธไม่ลงอ่านข้อความในกระดาษพ่อค้าออนไลน์แปะไว้หลังส่งของให้ช้าเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมสมาชิก TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปอวดพ่อค้าผู้ซื่อสัตย์หลังส่งจดหมายมาขอโทษที่ส่งของช้าโดยเธอระบุข้อความว่าสั่งของจากร้านค้าใน TikTok ได้รับสิ่งนี้แทนคำขอโทษที่ส่งล่าช้าได้ของแถมเพิ่มพ่อค้าจริงใจมากค่ะโดยจดหมายเขียนด้วยลายมือว่าของแถม 65 บาทผมขอโทษที่ส่งช้า 4 วันทางร้านเราไม่มีเงินทุนที่จะ support ลูกค้าได้ทันใดทันเวลาขอให้ลูกค้าเจอร้านขายของกลุ่มคนรวยนะครับคนพวกนี้ support ลูกค้าได้ทันทีเกาลัด1ลัง60ห่อสินค้าครบหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเพราะไม่คิดว่าจะเจอกับพ่อค้าที่จริงใจและซื่อสัตย์มากขนาดนี้โดยหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าเอ็นดูในความซื่อสัตย์ซึ่งส่วนใหญ่เขาจะสร้างเครดิตแต่นี้ออกมาในรูปแบบของอธิบายซื่อๆตรงไปตรงมาคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ไร้เงินทุนแต่มีความจริงใจบริการด้วยใจต้องอุดหนุนครับคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าขนาดไม่มีเงินลงทุนยังส่งของแถมมาให้จริงใจแค่ไหนกันสุดจริงๆและเจอแบบนี้ต่อให้โกรธแค่ไหนเราก็โกรธไม่ลงจริงๆแต่เราก็พร้อมจะสนับสนุนร้านเขาต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline.com ขอบคุณค่ะ